สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง วันนี้ วัน ศุกร์นะ วันศุกร์ที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เออวันนี้ เราจะมา พูดคุยกัน เรื่อง กุ๊กไก่ <laughs> ก็เอ้ยก็ไก่ รู้จักไหมอ่ะ ตัวผู้มันจะร้องไง เอกอีเอกเอกตัวเมียก็ร้องกระตากกระตากกระตาก จำได้เปล่า ลูกเจี๊ยบก็ร้อง เจี๊ยบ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  <laughs> เออ สำหรับ เกษตรกร ที่ชอบอ่าชอบการเลี้ยงไก่ นะฟังหน่อยก็ดี <laughs> การให้น้ำ เออเคยมีเกษตรกร นะที่ทำอาชีพเกษตรกรรมคือ คืออาชีพเลี้ยงไก่นี่แหละ ชาวเกษตร มีแต่ชาวเกษตรนี่มีทั้งเพาะปลูกพืชแล้วก็ เลี้ยงสัตว์ใช่ไหม ไก่ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ ชาวเกษตรกรเนี่ย นักเกษตรนี่แหละชอบเลี้ยง เออท่านเคยมีปัญหาไหมอ่ะปัญหาที่ว่า เอ๊ะอยู่ดีๆทำไมไก่เนี่ย มันทำไมถึงได้เจ็บป่วย เออ เหมือนกับมันกินข้าวไม่ได้อะไรเงี้ย เออ ปากพองปากเปื่อย เออ ปัญหาเนี้ย เอ๊ะมันเป็นอะไรทำไมกินข้าวไม่ได้ ปากมันเป็นอะไร ผุพองเหมือนปากมันเปื่อยเป็นแผลเป็นอะไรเงี้ย เออมันเป็นโรคอะไรหรือเปล่าเงี้ย ก็พยายามกันหายา เออไปปรึกษาปศุสัตว์ เออคือสัตวแพทย์เนี่ยว่าทำยังไง ไก่มันปากเป็นแผล มันเปื่อยผุพองมันกินอาหารไม่ได้ เออมันล้มล้มตายไปตั้งหลายตัวแล้วเนี่ยทำไงดี เออ หมอเขาก็เลย เออสัตวแพทย์เขาก็เลยให้ยา ให้ยาอาจจะเป็นยาพวก รักษาแผล จะยาทาปาก เออ เหมือนคนอะเห็นไหม ทาแผลในปากมันก็ยังหาย เออลิ้นลิ้นผุพองเป็นแผลในช่องปากนะทาก็ยังหายนั่นก็เหมือนกันสัตวแพทย์เขาก็มียาของเขา ทาแผล เออให้มัน ไก่มันจะได้ไม่เจ็บปากไงแผลจะได้หายอะไรเงี้ย มีการฉีดวัคซีนมีทั้ง เออ สัตวแพทย์เขาก็จะรักษาแหละให้มันแผลมันหายแหละ แต่ปัญหามันยังไม่หมดอ่ะ พอมันหาย เออพอสัก สองสามวันเนี่ยหรืออาทิตย์ เออมันหายดีพอมันจะกิน พอจะกินข้าวได้ อ้าว กลับมาเป็นอีกแล้ว เออกลับมาเป็นแผลเหมือนเดิมอีกแล้ว เอ๊ะ นี่แสดงว่าแก้ไขไม่ตรงจุด เออ เขาเรียกว่าแก้ไขไม่ตรงจุด เนี่ยปัญหาเนี้ยเกิดขึ้น เป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับท่าน จากประสบการณ์นะครับ ถามผู้ที่รู้แล้วก็ที่เคยเลี้ยงมา มันเป็นไปได้นะครับฟังดูนะครับ คืออย่างนี้ คนที่ว่าเขาเลี้ยง ไก่นะ อาจจะเป็นจำนวนมาก เป็นล้าวล้าวใหญ่เลยละ เขาก็จะมีการต่อท่อน้ำที่ไอ พี วี ซี อ่ะ นะ อาจจะ ต่อมาจากคลอง หรือว่า อาจจะต่อมาจาก ประปาที่บ้าน หรือจะเป็นบ่อบาดาลก็แล้วแต่นะ ว่าเขาจะเอาน้ำที่ไหนให้ แล้ว เป็นยังไงรู้ไหมครับท่าน บางครั้งเนี่ยการให้น้ำเนี่ย ถ้าให้ตอนเช้า นะเช้าก็เช้าเลยอ่ะหมายถึงว่า น้ำที่ว่ามันกลางคืนผ่านมาแล้วเนี่ย นะตอนกลางคืนเนี่ยมันผ่านมาแล้วไง คืนนึงแล้วก็มาเปิดน้ำให้ แต่เช้าเลยนะพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะ ยังไม่ค่อยมีปัญหาหรอก น้ำใช้ได้ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าแล้วก็ตอนเดี๋ยว ถ้าตอนเย็นก็คือว่า พระอาทิตย์ตกไปแล้วอ่ะ อย่างน้อยก็ประมาณสัก สองสามชั่วโมงอ่ะ อาจจะเป็นประมาณสักสองทุ่มสามทุ่มอะไรเงี้ย นะให้ให้ได้เหมือนกัน ก็หมดปัญหาเหมือนกันไม่มีปัญหาอันนี้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นนะ มีแสงอาทิตย์ โดยเฉพาะถ้าไปให้ตอนเที่ยงตอนบ่ายเนี่ย ปัญหาเกิดแน่นอน ทำไมล่ะครับ เพราะว่า ฟาร์มอะหรือว่าเล้า ไก่ที่เขาเลี้ยงไก่จำนวนมากๆอะ ไอ้ท่อ ท่อปลาเขาอะ คือส่วนมากจะใช้บางครั้งนะผมเห็นอะบางครั้งก็ คือคือยังไง บางทีก็เป็นท่อแบบ หน้าสองก็มีนะหน้าสอง อ่า เพราะว่ามันต้องใช้ปั๊มอะปั๊มส่วนมากจะใช้ปั๊มไอ้หน้าสอง เพราะว่ามันมีกำลังดูด ดูดจากบาดาลดูดดูดจากคลอง อ่าใช่ไหมคลองมันก็อยู่ลึกลงไปนะบาดาลก็ลึก เออถ้ากลับมาถ้ากลับประปานี่ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าท่อมันจะน้อย ท่อหน้าหนึ่ง นะ หรือว่าท่อ เอ่อหนึ่งส่วนสองหนึ่งส่วนสี่อะไรพวกเนี้ย ถ้าท่อน้อยแล้วกันท่อประปาท่อน้อยมีปัญหา แต่ก็ไม่แน่ถ้าท่อประปามันตากแดดนานๆอ่ะ ไม่แน่เหมือนกัน น้ำมันจะร้อนที่อยู่ในท่อน่ะมันร้อน แล้วก็ไอ้โดยเฉพาะ หน้าหนึ่งหรือหน้าสองแล้วเขาก็มาลดไง คือมาลด เอาข้อต่อมาต่อให้มันจากหน้าสองหรือหน้าหนึ่งให้ลดลงมาเหลือเหลือ น้อยๆอ่ะนะ คือไอ้ช่วงนั้นไอ้ช่วงที่เป็นหน้าสองหน้าอะไรใหญ่ๆเนี่ย เอาเป็นว่ามันตากแดดกันแล้วกัน มันโดนแดดมันมีความร้อนคือว่า ตั้งแต่เช้าอ่ะจนเที่ยงอ่ะหรือจนบ่ายมันกี่ชั่วโมงอ่ะตากแดดมาตลอดอ่ะ มันมีความร้อนร้อนมากๆเลยนะ ไม่เชื่อท่านลองเปิดอ่ะแล้วก็ลอง อ่าเปิดน้ำใส่ กระมังก็ได้นะขันกระมังได้หมดอ่ะแล้วลองเอามือจุ่มดูทนไม่ไหวนะพอๆกับน้ำเดือดในเตาเลยนะ เออความร้อนสูงมากเลยนะ แล้วจะเหลือไหม ไก่ มันหิวอ่ะ จังหวะน้ำมันหมดหรือน้ำมันไม่มี เอ่อบางทีเรา นึกไม่ถึงอ่ะ คือ น้ำใน ที่ให้น้ำไก่มันหมดเนี่ย หรืออาจจะจ้างลูกน้องหรืออะไรเขานึกไม่ถึงอ่ะว่า น้ำหมดเราเปิดเลยไง ไปเปิดหมายถึงว่าไปเปิดน้ำ ซึ่งน้ำมันร้อนเนี่ย ตายนะ คืออาจจะไม่ตายทันทีอะ แต่คือว่ามัน บางตัวก็ตายทันทีเลยนะกำลังหิวจัดนะ แล้วปากมัน ปากมันแหลมนะแล้วมันก็แข็ง เวลามันกินน่ะ มันทำไงอะ มันก็ใช้การดูดอะ จุ่มปากลงไปช่วงจุ่มปากลงไปนี่ มันไม่รู้สึกอะไรนะมันไม่รู้สึกเจ็บอะไรนะเพราะว่าไอ้ปากมันแข็งไงมันเหมือนเล็บเราเนี่ยมันมันแข็งมันไม่มันไม่เจ็บแต่เวลาดูดน้ำเข้าไปเนี่ย คือมันจะอมอ่ะเหมือนอมน้ำแล้วก็โยกหัวขึ้น แล้วน้ำก็ไหลเข้าไปในคอเนี่ยสังเกตดูเวลาไก่กินน้ำอ่ะ มันจะนะมันจะก้มลงไป ก้มไปดูดน้ำ นะเหมือนอมน้ำแล้วก็ยกหัวขึ้นแล้วน้ำก็ไหลลงไป มันไม่เหมือนกับไอ้กินข้าวถ้ากินข้าวเนี่ยมันจิกจิกจิก จิกแล้วมันก็ กินเข้าไปเรื่อยๆ แต่น้ำมันเป็นของเหลวอ่ะ มันไม่เข้าไปอ่ะ มันต้องยกหัวขึ้นก่อนเลยถึงจะกินได้นะยกหัวขึ้นฟ้า <laughs> แต่ถ้ากินข้าวนี่มันจิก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  จิกแล้วก็ยกจิกแล้วก็ยกหรือไง <laughs> สังเกตดูเหมือนกันเห็นมันจิกจิกแล้วมันก็แหงนแหงนขึ้นหน่อยจิกแล้วก็แหงนขึ้นหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> แล้ว ก็สังเกตดูว่ามันกินยังไงเข้าไปนะ คนก็เหมือนกันเนี่ยเออคนก็เหมือนกันเวลาตักข้าวกินเนี่ยอ่ะแล้วลังก้มอยู่เนี่ยมันมันกินได้ไหมล่ะ เคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวแล้วมันกลืนได้นะแต่แต่ แต่ไก่มันไม่มีฟัน <laughs> มันจิกจิกแล้วมันดึงข้าวเข้าไปยังไงเข้าไปในคอแปลกดีเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะ ตรงประเด็นน้ำ พอไก่กินน้ำเข้าไป อะไรเกิดขึ้นรู้ไหมเออ อะไรเกิดขึ้น ท่านว่าอะไรเกิดขึ้นเอา ความร้อนอะน้ำกำลังร้อนอะ ปากไก่ก็เป็นแผลดิ ผุพองใช่ไหม เออยิ่ง ยกหัวไหลเข้าไปในคอก็คอหมดเลยเนี่ย พอง เป็นแผลผุพอง ปากก็พอง เข้าไปในลำคอเข้าไปในคอกระเพาะอะไรกันมันก็ผ่าพองไปหมดอ่ะเป็นแผล ที่นี่เป็นแผลทำไงกินข้าวไม่ได้เวลาจะกินข้าวมันก็เจ็บคอมันก็กลืนข้าวไม่ได้ ทำให้ไก่เป็นแผล ทำให้ไก่ กินอาหารไม่ได้ในที่สุดก็ ตายใช่ไหมเออต้องระวังหน่อยครับในเรื่องเนี้ย เรื่องจริงนะเออ น้ำนี่เนี่ยต้องระวังเวลาเปิดน้ำให้ไก่เนี่ย ไก่ตาย ยก ยก ยกฟาร์มเลยนะบางทีตายหมดเลยนะตายเยอะเลยล่ะ โดยเฉพาะไก่น้อย ตายง่ายมาก ไก่ใหญ่ไม่เท่าไหร่นะแต่ไก่น้อยนี่ชักทันทีเลยนะพอกินเข้าไปนี่ชักมันร้อนอะ น้ำร้อนนะมันร้อนเข้าใจไหม กินข้าวกินปลาไม่ได้แย่เลยนะปากนี่สำคัญนะ ต้องระวังให้ดีอย่าให้มันเป็นแผล <laughs> อ่าอย่างคนแก่ก็เหมือนอย่างเหมือนคนเหมือนกันนะถ้าคนแก่เนี่ย ฟันไม่มีแล้วมีแต่เหงือกนี่ก็ลำบากกินอาหารก็ ไม่ค่อยได้ แม้กระทั่งเรามีฟันเราไม่ดูแลให้ดี ปวดฟันเป็นโรคฟัน เวลามานงลามาหน้าเนี่ยโอ้โห กินข้าวไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ ผอมนะ เนี่ย อันนี้ไก่เราต้องระวัง เรื่องนี้สำคัญมากเรื่องน้ำต้องระวังเรื่องอุณหภูมิความร้อน ของน้ำ นะไก่นี่ สำคัญมากเลยครับ นะเกษตรกรนะ พยายามรักษา ดูแลไก่ หมั่นสังเกต เออว่าทำไมถึง อาจจะมีประโยชน์นะเนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ยอาจจะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยละ เออมันสังเกตดู ว่า แล้วรักษาให้ตรงจุดด้วย เออ ถ้าเรารู้ว่าน้ำมันทำให้ไก่ปากเป็นแผลเราก็ อ่า นั่นแหละ ไปตรงน้ำนั่นแหละทำยังไงให้ตอนไหน น้ำถึงจะกินได้ ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายกับไก่ เออ นะท่านผู้ชม แหมไก่เป็นแผล ปากเป็นแผล เอาว่าไก่เป็นโรค ปากเปื่อย <laughs> ไปหมอ ไปหมอฉีดยามั่งเอายามาใส่มั่ง พอมันกินน้ำที่มันร้อนก็เป็นอีก <laughs> เออรักษาหายเหมือนกันแผลน่ะแต่ว่าเดี๋ยวก็เป็นใหม่อีกไง เป็นแล้วเป็นอีกเป็นแล้วเป็นอีก ไก่ท่านก็จะคงไม่ไหวเหมือนกันนะสู้ไม่ไหวใช่ไหมเออดูให้ตรงจุดนะครับท่าน แล้วไก่ก็แล้วกุ๊กไก่ของท่านจะแข็งแรง ใช่ไหม แข็งแรง สุขภาพดี นะครับ